ขณะนี้นะครับ Lung-Pho-Or อยู่ตลาด หน้าตลาดพนม นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวจะพาพวกเรา นะครับ มารู้จักร้านเก่าแก่ นะครับอีกร้านหนึ่งซึ่งเหลืออยู่ไม่กี่ร้านแล้วครับ สองหรือสามร้านนี่แหละ ของตลาดพนม ที่ย้ายขึ้นมา อยู่ติดกับถนนสายสี่ศูนย์หนึ่งนะครับของอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นร้านเก่าแก่ซึ่งเปิดตั้งแต่ Lung-Pho ยัง ถ้าจำไม่ผิดนะครับยังเรียนอยู่สักป ปหกปเจ็ดนะครับปหกปเจ็ด ซึ่งเป็นร้านอาหารนะครับเมื่อก่อนนี้คลิปก่อนนี้ Lung-Pho ก็เคย ให้พวกเราได้ดูร้านตัดผมเก่าแก่ที่สุดร้านแสวงถมเกษาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับ เป็นร้านอาหารซึ่ง ลูกชายของ ผู้ก่อ ตั้งร้านครั้งแรกนะครับ ก็ ลูกชายคนสุดท้องนะ ซึ่ง ก็เรียนหนังสือรุ่นเดียว Lung-Pho นะครับ ซึ่ง เพื่อนก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่ว่าลูกหลานรุ่นหลังของเจ้าของร้านเนี่ยก็ยังสืบทอดอยู่นะครับยังมีกิจการอยู่เดี๋ยวจะไปลองชิมเพราะว่าขึ้นชื่อได้ ว่าเป็นมีอาหารเยอะนะครับให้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 ปริมาณมากนะครับ แล้วก็ราคาก็ ไม่แพงนะครับเมื่อก่อนเป็นขวัญใจของเด็กพนมศึกษาเด็กเกษตรที่มากินกันนะครับก็ร้านของยายพันทิพย์ ของคุณตาเลิศ นะครับ เขาเรียกว่าร้านป้าพันทิพย์ ซึ่งเป็นร้านอาหาร ยุคแรกๆนะครับยุคแรกๆของอำเภอพนม นี่ก็คือตลาดอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งมีร้านรวงเยอะสมัยก่อนนู้น ไม่เยอะนะครับทีนี้ฝั่งนี้นะครับฝั่งที่เห็นอยู่นะครับเป็นฝั่งที่แวะเข้าไปวัดพนมได้นะครับแวะไปวัดพนมได้เมื่อก่อนก็ ร้านคุณตาเลิศคุณ ยายพันทิพย์เนี่ย ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้พอสักพักนี่เขาก็ย้ายมาอยู่ฝั่งที่ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามก็ย้ายมาสักสามสี่สิบปีแล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนี้เจริญเยอะนะครับที่เห็นเนี่ยข้างหน้าก็คือเนินวิทยาลัยเกษตรนะครับ และเทคโนโลยีสุราษฎร์ธานี ซึ่งฝั่งนั้นแหละไป จากพนมก็ไป ไปอำเภอพุนพินไปอำเภอตาขุนไปอำเภอคีรีรัตน์ไปแล้วก็เข้าอำเภอพุนพินได้นะครับ ซึ่ง ก็เป็นถนนสายหลักนะครับถนนสายเมน เดี๋ยว Lung-Pho จะพาพวกเราไป เข้าเยี่ยมชมนะพาไปรู้จักร้านเก่าแก่นะครับร้านอาหารเก่าแก่ที่สุดของอำเภอพนมซึ่ง ถ้าเป็นร้านอาหารนี่ก็เหลืออยู่ร้านเดียวนี้นะครับที่ที่มีอายุมากนะครับเดี๋ยวก็พาไปดูนะครับอ่าพอฝั่งนี้ก็ ติดกับร้านห้างทองนิรมนนะครับอยู่ ซึ่งไปดูกันนะครับไปดูกันเดี๋ยว Lung-Pho-Or จอดรถไว้แล้วก็ จะตามไปดูนะครับ ที่เห็นไปข้างหน้านู้นหลังคาแดงๆถ้าสูงขึ้นไปก็คือวัด วัดพิทักษ์นะครับวัดวัดนาเมืองวัดประจำอำเภอ นะครับแล้วก็เป็นเทศบาล ตำบลพนมนะครับ ซึ่งนี่ก็เดินนะครับถ้ามาจากพุนพิน ก็ขวามือนะครับ ที่เป็นลานที่เทศบาลสร้างให้เป็นที่ออกกำลังกายแหละนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ทีนี้เราก็ ไปดูนะครับซึ่งร้านซึ่งต่อมาก็เป็น ลูกหลานได้รับช่วงต่อนะครับเป็นลูกสาวซึ่งเมื่อก่อนก็ ลูกสาวของคุณตาเลิศคุณยายพันทิพย์ก็ ช่วยทำอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ป้าแอด นะครับป้าแอด ดำเนินการต่อนะครับเดี๋ยว Lung-Pho-Or จะ เข้าไป ดูว่ามีอะไรกินบ้างนะครับมีอะไรกินบ้าง ซึ่งนี่ก็คือสภาพร้าน นะครับสภาพร้าน เดี๋ยวดูนะครับ มีอะไรให้กินบ้างก็คง ดูนะครับ มี
มากเลย
มีมีมีอะไรกินบ้าง
ไม่ได้ทำขายตรงนี้
ไม่ไม่ได้ทำใกล้เลยเหรอ
ไม่ทำขายแล้วก็ไอ้นั่นกันขายไม่ออกเลยตั้งแต่ที่ว่าลงขายไม่ออกต้องหยุดเลย
อ๋อ ตั้งแต่โควิด อ๋อ
ทำแต่เหนียวปิ้งเนี่ยขาย กระขูดมะพร้าวขาย
อืม
นะกินเหนียวย่างไง
ไม่อะไรกัน
ไอ้ไอ้กาแฟมีถ้ากินกาแฟมีสักแก้ว
เดี๋ยว กินแต่เดี๋ยวผมกินมาแล้ว
โอเคแล้วนะคะอ๋อค่ะ
ครับไอ้กินมาบ้านป้าปัวถึงเอาแวะแวะแล้วเออร้านอย่างเปิด
ไอ้ไอ้เปิดแต่ว่าไม่ได้ขายขายยากเลยต้องหยุดหมดเลย
ซึ่งซึ่งก็ก็ก็ไปแดงก็ปิดนานเลยนะ
ต้องปิดขายได้แก้วของแก้วต้องปิด
ไม่รู้เว้ยนะ
ต้องพูดได้เลยนั่นไงไอ้คนนั้นมาตั้งข้าวมันไก่ไม่กันก็เลิก
อื
เลิกเลยนั่นก่อนไอ้ขายไม่ออก
ม
ไอ้เพราะว่ายามันก็ตัดไม่ได้กันพอติดจิตตกโรงงานไปหมดแล้วตกหมดนะ
อืม อ่าเอาละครับ ก็ได้คุยกับป้าเอสนะครับเป็นลูกสาวหนึ่งในสองคนนะอีกคนก็คือป้าแดง นะ ซึ่งก็ปิดร้านไปแล้วนะ ก็ไม่ได้ขายอะไรมีแต่ขายกล้วยขายมะพร้าวขายอะไรเล็กๆน้อยๆไปว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็หยุดมานานแล้วนะครับ ก็ ร้านนี้ยังเปิดนึกว่ายังขายอาหารปกตินะครับซึ่งป้าเอสก็คุยให้ฟังเรื่องเก่าๆอะไรตั้งแต่สมัยสามสิบปีที่แล้วจริงๆแล้วเจ้าของร้านนะครับ สนิทกับปู่เนตรเรืองชัยนะครับพ่อของ Lung-Pho-Or เนี่ยนะครับ Lung-Pho-Or ก็เลยได้สนิทกับป้าเอส ลูกๆของ ตาเลิศยายพันทิพย์ทุกคนนะครับ ก็เลยเห็นว่าร้านเปิดก็คิดว่าจะเปิดปกตินะครับก็เลยมาสรุปแล้วป้าเอสว่าโอ้ยขายวันได้สองสามถ้วยนี่ไม่คุ้มค่าก็ต้องหยุดก่อนแล้วก็หันมาเอาผลไม้เอามะพร้าวขูดอะไรมา ก็พอได้เลี้ยงตัวนะครับ ทีนี้หลานแกบอกว่า หลานก็ได้ทำงานหมดแล้วเรียนจบหมดแล้วพวกหลานๆ นะก็หลานส่งมาให้ใช้บ้าง ก็พอได้ใช้อยู่ แต่ว่าบ้านแกไม่ต้องเช่า ข้าวไม่ต้องซื้อ ก็อยู่ได้นะครับ ก็ เนี่ยนะครับเป็นร้านในตำนานนะครับเป็นร้านอาหารในตำนาน ของอำเภอพนมซึ่งแต่ก็ยังเปิดอยู่นะครับร้านเปิดแต่ว่าไม่ได้ขายอาหารแล้วนะครับช่วงนี้อนาคตก็ไม่แน่นะไม่แน่ อ่ายังไม่รู้เหมือนกันถ้าเศรษฐกิจดีขึ้นนะครับเศรษฐกิจดีขึ้น ก็อาจจะเปิดต่อนะครับก็ Lung-Pho ก็ พามาให้เราพวกเราดูว่า ร้านในตำนานของอำเภอพนมนะครับ นอกจากร้านตัดผมแสวงตมเกษาของคุณตาแหวง นะคุณตาแสวงแล้วนี่นะครับอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันนะครับก็เป็นร้านของคุณตาเลิศยายพันทิพย์ นะครับซึ่งตอนนี้ลูกสาวก็ดำเนินการต่อ นะครับ มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ สรุปแล้วก็ไม่ได้ชิมนะฝีมือนะครับของป้าเอส นะกุ๊กในตำนาน นะซึ่งร้านเปิดมาประมาณ สี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็ให้พวกเราได้บันทึกกันไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับเป็นประวัติ นะ ประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่ง อำเภอพนมในแรกตั้งเนี่ยยังไม่เจริญอะไรเนี่ยนะยังเป็นป่าอำเภอย้ายขึ้นมาอยู่บนนี้ใหม่ๆเนี่ยตอนสมัย Lung-Pho อายุสักสิบขวบเก้าขวบสิบขวบเก้าปีสิบปี ก็มีร้านที่ลองยังลงเรืออยู่นะครับลงเรืออยู่ สำหรับคลิปนี้นะครับ Lung-Pho ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe นะกดติดตามหรือ Subscribe YouTube ช่อง Lung-Pho-Or ให้ Lung-Pho-Or ด้วยนะครับ สวัสดีครับ